ที่หลงไหลและก็ปลื้มกับสายตาคุณอ้ำมากเลยนะฮะจนกระทั่งนอกจากสายตาเนี่ยที่น่าหลงไหลแล้วมีความ perfect ด้วยของคุณเป้เนี่ยนะครับและทำให้สาวคนนี้เนี่ยทนไม่ไหวครับเลยต้องโดนฝ่ามืออรหันต์คุณแอฟทักษะออน เขาเป็นใครและ
อืม
จะเจ็บแค่ไหนเนี่ยต้องติดตามชมกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยชมามัญจศักดิ์นะคะ รับบทเป็นเนียนค่ะหรือชาตราพรในน้ำตาลไหม้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ character พลอยก็เป็นคนแบบว่าสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อหน้าดีลับหลังร้าย เรียกว่าแบบหน้าไหว้หลังหลอกก็เลยยังว่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแอบร้ายแบบเนียนมากๆจนคนจะแบบดูตอนแรกก็แบบอุ๊ยดูน่าสงสารนะแต่ว่าหืมพอเขาหันหลังปุ๊บคือตาพลอยจะร้ายจิกแล้วก็แบบยิ้มแบบมุมปากทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่แบบร้องไห้ร้องไห้แล้วก็จะแบบว่าพอเขาหันหลังปุ๊บก็เป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเขาก็จะร้ายแบบมีเหตุผลน่าสงสารนิดนึงเพราะว่าพ่อเขาติดหนี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องหาทางที่จะแบบจับผู้ชายที่มีฐานะมากกว่ามาแต่งงานเพื่อจะได้ทำลายหนี้ของพ่อนะคะ ค่อนข้างยากนะคะพลอยต้องปรึกษาพี่ณนะคะชนะคาประยุนอยู่บ่อยๆเลยนะคะ กับผู้ผู้ช่วยนะคะชื่อพี่หมีนะคะ เพราะว่าพลอยเองเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบตรงอะตรงไปตรงมารู้สึกอะไรก็รู้สึกอย่างนั้นฉะนั้นเวลาการแสดงอะไรที่มันต้องซับซ้อนมากๆเนี่ยต้องเป็นแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายในเวลาเดียวกันเนี่ยพลอยจะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องขอคำปรึกษาจากพี่ๆในกองถ่ายเหมือนกันค่ะ ในเรื่องนี้นะคะก็มีโดนทำร้ายบ้างนิดหน่อยค่ะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่โดนพี่แอฟตบนะคะ ซึ่งปกติเล่นกับพี่แอฟหลายเรื่องแล้วจะไม่เคยโดนตบเลยพี่แอฟบอกว่าพี่แอฟเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็แบบว่าเอาเลยพี่เป็นไรผลักเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีค่ะบรรยากาศในกองถ่ายก็คือก็จะขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะน้ำตาลไหม้นะคะเมย์ก็ฝากดูด้วยนะคะ
ผลักน้องพลอยน้องแอปกระเด็น
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ แล้วคุณก็จะได้คติแล้วก็คิดจากละครเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้ก็ Happy Birthday to you คุณพลอยเชอร์มานด้วยวันนี้วันเกิดนะ
ครับ
อื
ครับ ถามนิดนึงคุณแอฟครับ
ม
คุณแอฟเนี่ยเรียบร้อยขนาดนี้ แต่ละเรื่องเล่นเป็นผ้าพับไว้ตลอดเรื่องนี้ต้องเปลี่ยน character ไปตบพลอยเลยเหรอครับ
คือ
ตบเขาแล้วเป็นไง ตัวเองกระเด็น
<laughs> กระเด็นเอง
จริงเหรอ
<laughs> เพราะตัวเล็กไงครับ
ไม่ใช่ แต่จริงๆเนี่ยเล่นกับพลอยมาหลายเรื่องจริงๆค่ะก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วก็คือมีเหตุผลของตัวละครคือ ด้วยความที่เราเป็นห่วงลูกคืออันนี้คือเหตุผลที่แบบสำคัญที่สุดแล้วคือลูกเนี่ยสำคัญที่สุดในชีวิตยิ่งกว่าชีวิตของเราเองเพราะฉะนั้นถ้าใครมาทำลูกเราเราจะไม่ยอม
อืม
คือสู้ตายก็ตบเลยค่ะ แต่ก่อนหน้านี้คือเรื่องผู้ชายเรื่องอะไรไม่เคยนะคะ เราไม่เคยใช้กำลังเรื่องผู้ชายแล้ว
อืมเขาเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนั่นสิ
อืม ค่ะ
คือไม่แย่งผู้ชายมีแต่ผู้ชายมาแย่ง
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
ใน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 วันนี้วันเกิดพลอยเชอร์มานแล้วนะฮะเราจะ birthday ด้วยการเมาส์ครับเป็นไงทำงานกับพลอยเป็นไงบ้างครับพี่อ้ำ
ครับ ก็เรียกน้องพลอยว่าน้องหมีหรือน้องปลาทองอะนะครับ
ทำไม
คือน้องพลอยเนี่ยจะเป็นคนที่แบบคือเขาจะคือด้วยความที่ช่วงนั้นเขาถ่ายละครสองสามเรื่องพร้อมกันแล้วบางทีเขาพักผ่อนน้อยๆเขาก็จะจำบทได้ได้ค่อนข้างลำบากก็จะชอบไปแกล้งไปแหย่เขาคือแค่เดินสะดุดยอดหญ้าก็ลืมบทได้แล้ว
อ๋อ โอ้โห
ก็จะเข้าไปแกล้งเขาก็จะพยายามเดินหนีตลอดเวลาครับ
ร้ายกาจ ครับคุณแอฟนะครับ
พลอยน่ารัก
อื
เว้ย
ม
ว่าเราไม่เมากันเราช่วยกัน เพราะมีอ้ำคอยแกล้งอยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้แต่ก็ happy birthday ค่ะ
และ character ในเรื่องของเอ่อคุณคุณพลอยเนี่ยเป็นไงฮะหน้าหมั่นไส้มากไหม
อ๋อ Happy Birthday ด้วย
โอ้โห ต้องบอกว่าเนียนสมชื่อ
ได้ข่าวว่าเล่นเป็นตัวจริงใช่ไหม
ในเรื่องนี้เขาชื่อเนียนเขาเนียนสมชื่อจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาเจอแอฟก็จะแบบว่าพี่โบค่ะพี่โบค่ะ
อืม
คือแบบเหมือนรักหวังดีเป็นรุ่นน้อง
ครับ
พอลับหลังหันหลังปุ๊บจิกทันที
ตา
แต่ว่าที่ที่ที่ส่วนข้อดีของเขาคือว่าความรักระหว่างน้องพลอยกับกับคุณพ่อก็คืออปุมนตรีเนี่ยเป็นความรักซึ่งซึ่งน่ารักมากต้องติดตามชมกันด้วยครับ
ครับ อ่ายังไงตอนนี้นะครับพักความสนุกไว้สักครู่นะครับยังกลับมาเพราะว่าเบรกหน้าของเราเนี่ยนะฮะจะต้องลุ้นกันต่อมน้ำตาแทบกระเด็นพระเอกซาดิสแบบนี้เล่นหลายเรื่องมาอย่างนี้ต่อมน้ำตาอักเสบมาแล้วจะสนุกแค่ไหนนะฮะน้ำตาลไหม้
ครับ
Special on สีสันบันเทิงสดเบรกหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
มันไม่จริงใช่ไหม ที่บอกกันว่ารัก
เราต้องทิ้งความฝันทุกอย่างไว้ที่นู่น
สัญญา จะรักจน
ตอนนี้เรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว มันไม่มีทางเป็นเหมือนในฝันได้อีกแล้ว ฉันเลือกสามีของฉัน
ใคร
ถ้าคุณรักสามีของคุณ
และทิ้งฉันไว้คนเดียว
ก็ยอมถอยนะ แต่ขอเราผมบ้างได้ไหม อย่าทำเสียชาติ เป็นคนไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยมีสิ่งดีๆให้กันเลยนะโบ
มันกลับคมเกินไป
อย่าเข้ามาใกล้นะ
โอ้โหทำไมเล่า
ตอนไม่ยอมทำตามคำพูดอ่ะ
ใจร้ายจังทำไมเล่า จะให้ทำอะไรอีกล่ะ
ก็แอร์อยากออกไปสีสันบันเทิงสดมาก
มาได้ก่อน
ออกเลยให้นางเอกกับพระเอกเขาออกไปก่อนวันเนี้ย
อย่าอย่าอย่ามานัวประตูบ้านผมนะครับ
อะไร
สวัสดีครับคุณตาคุณบอยนะฮะในเรื่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อ้าวนี่ไม่ใช่
นี้ก็
อ้ำสวัสดีครับ
พระเอกนางเอกหรอกเหรอ
ผมนางเอก
เราเป็นคู่สอง
อ๋อ อันนี้
อ๋อใช่
คู่หนึ่ง
นี่รบกวนเวลาทั้งสองคนหรือเปล่าครับเราย้ายที่ดีกว่าไหม
ขอบคุณครับพี่อ้ำครับขอไปนั่ง
ไหนๆก็ไหนๆนะฮะน้ำตาลไหม้ Special on สีสันบันเทิงสดนะฮะฝากหน่อยอย่างอย่างเขาเรียกว่าพระนางเนี่ยนะฮะได้เห็น
ครับ
ค่ะ
การกระทำนะครับของของพระนางอีกคู่หนึ่งเนี่ยนะฮะรู้สึกยังไงครับ feedback
นี่มันยังน้อยนี่มันยังน้อย
ก็คืออยากรู้ว่าน้องแอฟเป็นส่วนเกินของละครเนี่ยจะเป็นยังไงต้องติดตามชมละครเรื่องนี้เวลาเข้าฉากกับสองคนเนี่ย
เขา
ครับ
คือจะไม่มีใครชายตามองน้องแอฟเลย
สวีทกันมากไม่เกรงใจเลยค่ะ
อ่า
นึกว่าเป็นใจกันดอกไม้
ใช่ไหมครับอะไรเนี่ย
เป็นไงในเรื่องผม
คู่นั้นล่ะคะ
ผมถามนิดนึงอ๋อรู้สึกยังไงบ้างครับที่ต้องเล่นกันแบบเมื่อกี้ฮะ
ครับ อุ้ยก็สนุกดีนะครับผมชอบ
ได้ข่าวอิน in love กันนอกจอด้วยหรือ
พี่ชอบเหรอครับคุณ
หาตัวเองเจอแล้วไงคะ
เปล่า
แหมเจนก็พูดไป
ว่าใช่ไหม
คุณตา inner อีกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะฮะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะติดตามได้แน่นอนกับเอ่อน้ำตาลไหม้ Special on สีสันบันเทิงสด พระนางคู่นี้นะฮะจะมาเอ่อเรียกว่าคุยกับเราอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ขอบัคุณมาก
บ
ครับครับ
นะคะ อ่ะแล้วตอนนี้นะคะใครอยากรู้ว่าคุณพลอยคณิตกุลเนี่ยนะคะชอบทานอาหารร้านไหน
ก่อนที่จะไปกินครับคุณเจนนะฮะเรามีคำถามถามก่อนนะฮะ
ทำไมคะ จริงหรือเปล่าคะ
คือใช่ครับเรามาเมาส์กันต่อดีกว่านะฮะเรียกว่าต้องเอ่อนางเอกเจ้าน้ำตาอยู่แล้ว
ครับ
เออ
เรื่องนี้พระเอกเจ้าน้ำตาเป็นยังไงครับ
ก็ก็ซึ้งอะครับก็เศร้า
เห็นบอกสี่สามสองปุ๊บน้ำตาหยดเป็นเม็ด
ก็ด้วยความที่ละครเอ่อตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะต้องรักนางเอกมากจนคือตอนแรกอาจจะแบบมีฟอร์มหน่อยแต่ตอนหลังๆไม่มีฟอร์มแล้วคือแบบต้องการที่จะดึงเข้ามาเป็นของเราให้ได้คือยิ่งรักก็ยิ่งรู้สึกเขาเรียกอะไรอ่ะยิ่งทำให้ตัวเองตาบอด
อื
อื
ม
ม
ก็ด้วยการว้าวอนเขาขอร้องเขาอะไรต่างๆทั้งที่รู้ว่าเขาก็ยังมีเจ้าของคือยังมีพันธะอยู่ครับ
อื
อืมครับ
ถึงขนาดปีนรั้วบ้านเลยนะ
ม
อ๋อฉากนี้ซึ้งมาก
โรคจิตมากเลยนะ
ฉฉากนี้เป็นยังไงครับ
ปีนรั้วบ้าน
ค่ะ
คุณแอฟครับ
คือเหมือนพระเอกมาขอร้องว่าแบบทำยังไงก็ได้อย่าอย่าออกไปจากชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือมันเศร้าตรงที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วรักรักกันมากแต่ว่าพยายามพยายามที่จะปิดกั้นพยายาม
โอ้โห
ที่มีกำแพงเล็กๆระหว่างระหว่างตรงกลางที่พยายามจะกั้นกันไว้ครับ
ที่จะหนีความรู้สึกตัวเอง
เรียกว่ากินใจมากนะฮะแต่เรื่องนี้นอกจากความกินใจน้ำตาที่ไหลรินของพระเอกแล้วเนี่ยมีความใจบุญและความสนุกสนานเกิดขึ้นในกองถ่าย
ใช่
ครับ
เห็นบอกว่าทำเสื้อใช่ไหมฮะคุณอ้ำคุณแอฟคุณพลอยเชอร์มานสามคน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยทำเสื้อนะครับเป็นเอามาแจกทีมงานใช่ไหมไหนเป็นยังไงเล่าหน่อยสิครับ
นี่
นี่จะเป็น
นี่
เสื้อกันความหนาวหนาวจากความว้าเหว่
โอ้โห นะครับอันนี้แจกทีมงานหมดเลยใช่ไหมฮะ
ขอโทษด้วยครับ
ไหวไหมเนี่ย
คนในช่องอยากได้เยอะมาก
นี่นี่คือน้ำตาลไหม้แล้วก็จะมีชื่อน้องแอฟนี่คือชื่อผมแล้วก็ชื่อน้องพลอย
อื
แล้วข้างในหมวกก็จะเป็นอันนี้เปิดเป็นหมวกได้
ม อ๋อเป็นหมวกได้ด้วยนะครับ
ไว้กันฝนได้กันลมกันฝนครับ
ได้หมดเลยค่ะ
โอเค
อ๋อ
ก็สนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับ
นะ ซื้อได้ด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อแจกแจก
แต่อ๋อโอเคอันนี้ก็แจกเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ไม่มีมาแจกพวกเราใช่ไหมฮะ
ครับ
ดูทำหน้าดูทำหน้า
ก็น้องแอฟเดี๋ยวจะ
คุณกิฟต์สีสันถามมาครับไม่ใช่ผมฮะ
อ๋อ
อุ้ย
ก็เดี๋ยวน้องแอฟ
โยนให้เขาเลย
น้องแอฟจะสั่งเพิ่มให้แล้วกันนะครับ
โอเค เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อฮะตอนนี้หิวแล้วครับคุณเจน
ได้ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะจานดาราของเรารออยู่แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
โอ้โหอยู่กันเป็นแผงตอนนี้นะฮะไหนๆนี่ก็เบรกสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้พระนางของเราเนี่ยบอกนิดนึงว่าละครน้ำตาลไหม้จะให้อะไรต่อสังคมไทยบ้างครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะให้อะไรครับน้องแอฟ
ก็ของแอฟก็คงเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวความรักในหลายๆรูปแบบนะคะซึ่งทุกวันนี้ก็จะเห็นว่าในสังคมเรามีมีหลายรูปแบบจริงๆนะ
ใช่ครับ <laughs> ยอมพูดไป
ฟ้าคุณ
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยอ่ะ
ค่ะแต่แต่ทุกรูปแบบก็คือถ้าเกิดว่าเป็นความรักที่แท้จริงเราก็น่าจะเข้าใจนะคะ
ครับ จะรักรูปแบบไหนก็ได้ขอให้รักให้ถูกต้องนะครับ
อื
อื มแล้วก็เรียกว่ารักตัวเองให้เป็นด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ
อ่ะน้ำตาลไหม้นะครับจะ
ค่ะ
on air วันไหนครับคุณแอฟ
พรุ่งนี้ค่ะเป็นวันแรกค่ะ
เวลา
สองทุ่มครึ่งค่ะ ทุกคืนวันพุธและพฤหัสค่ะ
ทาง
ช่องสาม
เหมือนโดนรังแกนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
แต่ว่าเรายังไม่หมดไปไหนนะครับเพราะว่าสองท่านนี้พรุ่งนี้วันนี้เวลาน้อยมากไม่ได้คุยกันเลยนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้
เฮ้ย
พรุ่งนี้ต้องเอามือลงนิดนึงมือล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 งนิดนึง
ต้องออกนี้ออกลีลาด้วยนะ
อ่าวันนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณเสื้อผ้าจากโซบะด้วยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังคงอยู่กันนะฮะกับน้ำตาลไหม้ Special on สีสันบันเทิงสดภาคภาคสองนะฮะจะมีสองพระนางนี้มาแทนนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันใหม่บ่ายสองโมงครึ่งวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ